ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยา
ยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
เออเหมือนกันเลยเนี่ยเตรียมจะเปลี่ยนเหมือนกัน
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
ระเบียบนั่งที่กับแรงค่ะหัวเข่า
อืม
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
สาธุ วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
หัวเข่ามันนั้น
สัพพทุกขวินาสายะปริตัง
กระดูกมันนั้นนั่งนั้นก็
นั่งในสบาย
พรูทมังครัง
บ่ต้องถือ
วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติ
บางทีเออ นั่งนั้นนั้นมาแรงมัน
เออเอา
สิทธิ
นั้น
นั่ง
ยา
เออ
สัพพพยวินาสายะปริตังพรูทมังครัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังพรูทมังครัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท
หมุนให้
ธัสสะนะทาปะตถาคตานังติตาวสาธาตุธัมมาติตกาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเตเสติป ญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมนานิโรธาอุปาทานนิโรโทอุปาทานนิโรธาภวนิโรโทภวนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาสรุชันติเอวเมตัสสะเกวราสทุกขขันธาสนิโรโทโหติยถาอเวปาตุภวันติธรรม อาตาปิโนชายโตธัมมนาสะอากาสกังกาวปยันติสัพพายโตปชานันติสเหตุธรรมยถาหเวปาตุภวันติธรรม อาตาปิโนชายโตธัมมนาสะอากาสกังกาวปยันติสัพพายโตขยังปัจจยานังอเว ยถาหเวปาตุภวันติธรรมาอาตาปิโนชายโตธัมมนาสวิโทปยังเตทติมารเสนังโสโรวะโอภาสยมันทริคันติอติปังเตชยมังคลานิโอเขตปะกมติอาทัสุทัง
พ่ออยู่เขาชอบสวด
เป็นทำกรรมอะไรคงไม่มีคน
ทิตวามุนินโท ตันเต
นี่เขาบวชเลย
ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจ
บวชก็มายืนนี่ยังนานเลย ป้าก็นั่งเฉยๆ
กวาทเกตุ
แล้วเขาไม่พูด
ไม่พูดอะไร
วาตาปิโล
ไม่พูด พูดอะไร
หิตมนังอธิอัน
เครื่องฉันตายเลยเนี่ย
ตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ก้อนตาย ดึงฉันตรงเนี้ยที่ฉันไม่ไปอาบน้ำ ฉันจำไม่ลืม หวาอย่างงี้พอฉันจะลุกคว้ามับอย่างเงี้ยเลยความไม่งอก
ชยมังค ลานิ
คงจะบอก
ฉัน
นันโท
อะไรมึงนะ
ป
ฉันก็
มึงนะ
นัง
ฉันก็เสือก
วิพุธังมเหติโกเตนะเท
นั่งลง มันนึกว่ากูทำไมเป็นอย่างนี้วะนึก
ระอุจเต
คงจะบอก
ทำไมไม่นั่ง
นะ
อะไร
ลงสักหน่อยเออ
สมาปยันตัวอิโทปเท
ไอเราก็เห็นพวกอินพวกนั้นมันมาแล้วเนอะเราก็
จิตวามุนินโท
อ่าเขาเขา
จะไปอาบน้ำ
ตันเต
ไม่ได้อยู่กับพวกมัน
ชะสาภวตุ
อืม
เขาอยู่กับมึง
เตชยมังคลานิทุกขา
ก็รู้แล้ว มานั่งคิดที่นั่งเขาจะบอกอะไรหรือเปล่าไง
หติทิพุชเกนะสุทังคหะ
จะสั่งจะลาจะบอก
พระมังวิสุทธิกุติมิติปกา
นั่นน่ะเขาก็อะไรยาก
เขาจะเอาอะไรซ่อนไว้ข้างใน
เออ ก็ ไอ
มุนินโท
ไอออด
ตจา
บอกที่บ้านเราไม่มีหรอกแม่ก็ดูจนหมดแล้วเขาก็ไม่ได้ไปนั่นเขาก็อยู่แต่ตรงที่นอนเขาแหละประมาณเนี้ย ถ้าที่บ้านนู้นนะไม่แน่
ปทาขินานิกัตตวานรพันตันเท ปทาขิเนภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเท สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว
เนี่ยกูก็เห็นแต่ดำๆเดินมึงมามึงมามันหน้ากูไม่เห็น
นัสทธาโสติภวันตุเตภวตุ
อืม
หน้าเขากูไม่เห็นนะกูก็เห็นเขาเดินกันมึงมามึงมา
สัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพ
โอ้เหมือนกันไม่รู้หรอกฉัน
มองไม่เห็น
สังฆา
หน้าตา
นุ
จำไม่ได้หรอกใคร
ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ